สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดดีเดย์ สิบสาม มีนาคม ไพมณีรัตนาคดีหวย สิบสอง ล้านเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดสกลนครนางสาวรัตนาภูละครอายุ ห้าสิบแปด ปีแม่ค้าลอตเตอรี่เข้าให้ปากคำกับพันตำรวจตรีณัชพลผลปราดพนักงานสอบสวนกรณีนางไพมณีพลราชมอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีอาชีพแม่ค้าและนางรำชาวสกลนครแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหมายเลข แปดสามห้าห้าสามแปด งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ลอตเตอรี่อยู่กับนางสาวรัตนาภูละครแม่ค้าซึ่งอ้างว่าได้ขายลอตเตอรี่ใบดังกล่าวให้คนอื่นแล้วจนเกิดเป็นคดีความขึ้นมาเนื่องจากคนซื้อก็ยืนยันว่าได้ตกลงซื้อขายกันแล้วและเขียนชื่อสลักไว้ด้านหลังลอตเตอรี่ภายหลังนางสาวรัตนาเปิดเผยว่าทางตำรวจนัดมาให้ถ้อยคำรายละเอียดตั้งแต่การรับหวยมาขายซึ่งในส่วนของยี่ปัวที่จะถามหาต้นขั้วนั้นคงต้องใช้เวลาเพราะไปซื้อมาจากหลายเจ้าหลายสถานที่ราคาถูกแพงต่างกันเมื่อได้มาก็ขายออกไปในส่วนที่อีกฝ่ายท้าให้ไปสาบานนั้นสาบานได้แน่นอนเพราะเรามั่นใจว่าเราไม่ได้โกงไม่ได้ยักยอกเราเป็นคนขายก็รีบขายออกเพื่อจะได้นำเงินไปซื้อลอตเตอรี่ล็อตใหม่ยืนยันไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไว้เองเพราะเขาสั่งจองปากเปล่าไม่ได้จ่ายเงินและไม่ได้โทรติดต่อมาเพื่อย้ำว่าจะเอาลอตเตอรี่หรือไม่ส่วนที่ว่าจะแจ้งความกลับหรือไม่นั้นคงต้องปรึกษาผู้รู้กฎหมายก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรเพราะอีกฝ่ายไม่มีหลักฐานว่าตัวเองถูกรางวัลกลับมากล่าวหาให้ตนเกิดความเสียหายส่วนที่ว่าเราขายลอตเตอรี่ของคู่กรณีไปอย่างไรนั้นตนเองไม่ได้ดูเพราะตลอดระยะเวลาที่ขายลอตเตอรี่มีทั้งคนจองคนขอให้เอาแผงไปดูอีกอย่างชื่อคนเขียนในหัวข้อลอตเตอรี่กับในกระดาษที่จดไว้ใครจะเอาก็ต้องส่งเพื่อรับเงินเมื่อดูแล้วไม่มีของคู่กรณีก็เลยขายออกไปแต่แว่วๆว่าเขาน่าจะเขียนชื่อด้านหลังแต่วันนั้นมีทั้งเสียงรบกวนคนซื้อคนจองเลยจำอะไรไม่ได้ทั้งหมดตอนนี้ความจริงก็คือความจริงพร้อมที่จะสาบานทั้งสองวัดเพราะเราบริสุทธิ์และหากเขาแต่งชุดนางรำตามที่เขาแจ้งมาก็จะแต่งชุดนางรำเช่นกันเพราะปกติตนเองก็รำอยู่ตลอดและตนอยากให้คนได้ลอตเตอรี่นี้ไปหากมีในแผงจริงๆก็อยากให้ออกมาแสดงตัวเพื่อเรื่องราวจะได้จบลงจะได้ทำมาหากินเพราะเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรกำไรนิดหน่อยตัวคนเดียวก็กู้หนี้ยืมสินมาเหมือนกันจึงอยากให้เรื่องนี้กระจ่างว่าเราไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ของเขาไว้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ